สวัสดีครับชาวราศีมีน เป็นอย่างไรกันบ้าง ปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับแบกรับอะไรไว้หลายอย่างมากๆนะครับ ความวุ่นวายความทุกข์เรื่องครอบครัวนะครับรวมไปถึงเรื่องของทางด้านกฎหมายด้วยนะครับสำหรับบางท่าน ชาวราศีมีนครับ ท่านรู้ตัวไหมว่าท่านกำลังจะโชคดี หลุดพ้นเรื่องร้ายๆนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับดาวราหูนะครับจะยกย้ายออกจากตัวท่าน สิบโมงกว่าๆนะครับของวันนี้คือวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาฟังกันเลยนะครับ ชาวราศีมีนครับรบกวนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มาเป็น กัลยาณมิตรกันมาเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็มารับฟังดวงชะตาของท่าน ไปทุกๆคลิปเลยนะครับมีคำถามอะไรสงสัยสิ่งใดคอมเมนต์ไว้นะครับผมจะมาตอบด้วยตัวเองเลยนะครับ เอาละครับดาวราหูที่เคยทับตัวท่านซึ่งมาจากเรือนภพทางโหราศาสตร์ไทยเราเรียกมันว่าวินาศฟังแล้วก็ไม่รู้สึกดีสักเท่าไหร่นะครับคำว่าวินาศมันก็คือการเกิดอะไรแบบปุบปับฉับพลันทำให้เราวุ่นวายนะครับทั้งเรื่องของตัวเองเรื่องของคนอื่นเรื่องของการ ไม่สำเร็จในสิ่งที่คาดหวังไว้นะครับยกเว้นเฉพาะคนที่ทำงานทางด้านออนไลน์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำงานทีวีนะครับหรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย จะ เสียน้อยหน่อยนะครับสำหรับปีกว่าๆที่ผ่านมา แต่สำหรับปีนี้โดยภาพรวมของชาวราศีมีนที่ราหูเนี่ยยกย้ายออกไปอยู่ในเรือนภพวินาศนะครับและมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับตามหลักโหราศาสตร์ไทยคำว่าเกษตรแปลว่ามั่นคงนะครับ แปลรวมก็คือวินาศแบบมั่นคง ความวินาศมันหายไปแบบมั่นคง สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดแบบมั่นคงโชคลาภที่มองไม่เห็นโชคลาภที่ผลักดันอยู่ข้างหลังแบบฟุกๆนะครับแบบมีคนนำมาให้แบบปุบปับฉับพลันมันอยู่ข้างหลังท่านแปลว่าจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้เกิดแบบไม่คาดฝันเกิดแบบไม่คาดคิดก็ได้นะครับท่านใส่พลังงานบวกเยอะๆคิดว่ามันต้องดีมันต้องได้แล้วมันก็จะได้นะครับช่วยเอาพลังงานบวกไปเสริมกับดาวที่มันย้ายมาในเรือนภพที่ดีสำหรับท่านนะครับมันก็จะได้บวกกันเป็นพลังงานผลักดันให้ชาวราศีมีนนะครับสำเร็จและนำพาท่านไปสู่ที่ท่านฝันและหวังไว้นะครับ เรื่องดีนะครับเรื่องแรกที่จะเกิดกับท่านนั่นก็คือความวุ่นวายมันหายไปนะครับมิติใหม่ของชีวิตมันเริ่มต้นขึ้นแล้วมันจะทำให้ท่านคิดสิ่งใดเนี่ยหัวมันไบรท์ มันสบายหัวมันคิดอะไรออกมันเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมีนสามารถอัปเดตตัวเองโดยเฉพาะเรื่องขององค์ความรู้ใหม่ๆที่จะมาต่อยอดเพื่อให้ชีวิตของคุณเนี่ยเกิดความมั่นคงนะครับการเรียนรู้อะไรในโลกโซเชียลการเรียนรู้อะไรตำรับตำราใหม่ๆเพื่อต่อยอดให้มันมีเงินมากขึ้นมีงานที่ดีขึ้นท่านลงมือทำได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเวลาดาวมันย้ายท่านจะต้องลงมือทำด้วยไม่ใช่ว่า ได้ยินว่าดาวมันย้ายดวงดีแล้วก็รอไม่ได้นะครับมันก็คล้ายๆกับการปลูกต้นไม้ถ้าอยากจะให้มันเติบโตสวยงามอยู่ในมือเราเราก็ต้องดูแลมันให้สมกับความปรารถนาของเรานะครับดีที่สองของชาวราศีมีนนะครับนั่นก็คือเซนส์ท่านจะมีเซนส์แบบปุบปับฉับพลันมีเซนส์แบบไม่รู้ตัวนะครับอย่าเพิ่งไปนึกถึงเซนส์อะไรแปลกๆนะครับนึกแบบนี้ก็ได้นะครับเวลามองเวลาจะจับเวลาจะทำสิ่งใดเนี่ยมันมักจะรู้สึกว่าเอ้ยมันดีไหมนะ คนนี้น่าคบไหมนะเดินทางไปตรงนี้เอ๊ะรู้สึกแปลกๆไม่ไปดีกว่านี่คือเซนส์โดย basic ที่ท่านจะต้องเจอนะครับส่วนใครก็แล้วแต่ที่ชอบไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิอยู่แล้วอันเนี้ยดีมากๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีมีนราหูอ่ะจะดันพลังงาน ที่ท่านมองไม่เห็นนะครับคลื่นพลังงานที่ทำให้ท่านรู้ทำให้ท่านเห็น และสามารถนำเซนส์พวกนี้ไปพัฒนาต่อยอดกับชีวิตได้นะครับพูดง่ายๆว่าสมมติเห็นใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับจำเป็นต้องร่วมงานด้วยนะครับแต่เรารู้สึกว่ามันแปลกๆเว้ย ขอให้เชื่อเซนส์นะครับมันจะเป็นไปอย่างนั้นจริงๆแต่ถ้าจำเป็นจะต้องร่วมงานท่านก็จะรู้สึกว่าท่านจะต้องระวังตัวกับเขาตลอดเวลานี่คือประโยชน์ของที่ราหูไปสู่เรือนภพวินาศนะครับ โชคดีข้อดีเรื่องต่อไปนะครับนั่นก็คือใครก็แล้วแต่นะครับที่ทำงานเบื้องหลังดีมากๆนะครับใครก็แล้วแต่ที่ทำงานโลกออนไลน์แบบจ๋าๆเลยเจ๋งเจ๋งมากๆนะครับใครก็แล้วแต่ที่จะต้องติดต่อกับชาวต่างชาติอันนี้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับการบิน สมาคมการบินอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับการบินทั้งหมดไม่ต้องเป็นต้องอยู่บนเครื่องบินก็ได้นะครับทำเอกสารเอกสารทำอะไรถือว่าดีหมดเลยนะครับใครที่เป็นไกด์นะครับใครที่ทำทัวร์ปีนี้จะถือว่ารุ่งมากๆแอบกระซิบให้แบบนี้นะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับคนจีนสิงคโปร์มาเลเซียนะครับหรือว่าประเทศใดก็แล้วแต่ที่เป็นภูเขาสูงนะครับจะถือว่า work มากๆใครที่ทำงานอสังหาริมทรัพย์นะครับ พยายามเก็บสถานที่ที่ไม่ค่อยมีใครสนใจหรือว่าอยู่ทางด้านหลังตึกอยู่ทางด้านในมุมอับๆนะครับมันฟังแล้วแปลกๆแต่ถ้าลองพิจารณาดูนะครับจะถือว่า ซื้อถูกแต่สามารถขายได้แพงหรือว่าสามารถให้คนเช่าในระยะยาวได้นะครับชาวราศีมีนไม่ว่าท่านจะเป็นนักศึกษาหรือคนทำงานนะครับปีนี้เป็นปีที่ถ้าท่านลงมือเรียนภาษาต่างประเทศนะครับมันจะต่อยอดให้กับชีวิตของท่านเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นเข้าไปศึกษาได้เลยเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะครับโลกออนไลน์ต่างๆนะครับ Chat จี พี ที หรือว่า Canva หรือว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาและกำลังฮิตอยู่ตอนนี้ในเรื่องของโลกออนไลน์นะครับโลกอินเทอร์เน็ตชาวราศีมีนศึกษาเข้าไปมีแต่ได้กับได้มีแต่ความเข้าใจนะครับแล้วก็ไม่รู้ละจะเรียนฟรีเรียนเสียตังค์ท่านก็จะมีแต่ได้กับได้เพราะว่าราหูเขาส่งอยู่ในภพวินาศนะครับแปลว่าทำงานเบื้องหลังทำงานโลกออนไลน์แล้วราศีมีนจะดีจริงๆใครที่มีความฝันนะครับที่จะเก็บเงินไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าอยากจะไปท่องโลกใบนี้นะครับถึงเวลาแล้วที่ท่านสามารถที่จะลงมือทำได้นะครับปั้นฝันสร้างฝันให้เต็มที่ได้เลยมีสิ่งเดียวนะครับที่ชาวราศีมีนจะต้องระวังนะครับนั่นก็คือใครก็แล้วแต่ที่เป็นนักกีฬาท่านระวังจะเกิดอาการบาดเจ็บทางด้านหลังนะครับอันนี้ไม่ใช่คำที่มาพูดให้ท่านกังวลใจนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราจะได้เตือนกันเพราะว่าเราแยกแยะอาชีพด้วยนะครับอาชีพอื่นไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอาชีพนักกีฬาหรือว่าคนใช้แรงงานต้องใช้ร่างกายทำงานระวังช่วงด้านหลังก็แล้วกันนะครับชาวราศีมีนนะครับสังเกตตัวเองให้ดีๆนะครับตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภานี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับท่านจะรู้สึกว่า มีสังคมเข้าหาท่านนะครับจากสังคมที่เคยเข้าหาแล้วมัน มันไม่ได้อย่างใจหวัง รับปากแล้วก็ไม่เป็นไปตามนั้นนัดแล้วก็ไม่เป็นไปตามนั้นนะครับวางแผนงานแล้วมันก็ผิดไปผิดมาท่านสังเกตดูนะครับนับตั้งแต่วันที่ห้านี้เป็นต้นไปทุกอย่างมันจะคล้ายๆมันจะพลิกกลับหมดเลยนะครับด้านร้ายก็จะกลายเป็นดีนะครับทีนี้มาถึงสายมูกันบ้างนะครับหรือว่าใครที่อยากทำตามดวงเดินตามดาวนะครับท่านต้องทำแบบนี้ชาวราศีมีนเนี่ยจะต้องส่งดาวราหูนะครับไม่ใช่รับดาวราหูนะครับส่งดาวราหูวิธีการส่งนะครับถ้าท่านไม่มีเวลาง่ายนิดเดียวเลยนะครับตื่นขึ้นมาถ้าไม่มีเวลาในวันที่ห้าจริงๆวันไหนก็ได้นะครับแต่ว่าพยายามรีบทำนิดหนึ่งนะครับมันจะได้คลายเคราะห์พ้นทุกข์พ้นโศกสักทีนะครับก็คือส่งดาวราหูนะครับให้ท่านอธิษฐานจิตแบบนี้ก่อนที่ท่านจะอธิษฐานจิตท่านก็สวดมนต์สวดพรทำตามวิธีของตามหลักศาสนาของท่านที่เคยทำมาก่อนนะครับแล้วก็ตบท้ายปิดท้ายด้วยสิ่งนี้นะครับ ปีกว่าที่ผ่านมา ทุกโศกโรคภัยอันตรายใดๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันความสำเร็จที่ยังมาไม่ถึงข้าพเจ้าอุปสรรคต่างๆนานาณบัดนี้ข้าพเจ้าขอส่งให้คลายหายไป และนับตั้งแต่บัดนี้ขอให้ดาวราหูจงส่งผลให้เกิดความสำเร็จแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่ทันตั้งตัวโชคหรือลาภวาสนาใดๆก็แล้วแต่ของข้าพเจ้าขอให้เกิดมาแบบปุบปับฉับพลันโดยไม่ทันตั้งตัวนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วให้ท่านนะครับสวดบทนี้ต่อเลย บทนี้นะครับเป็นบทที่เรียกว่าคาถาสะเดาะเคราะห์และต่ออายุของท่านนะครับ อิติปิโสภควาพระอาทิตย์เทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระจันทร์เทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระพุทธเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระพฤหัสเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระศุกร์เทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระเสาเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระราหูเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระเกศเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควาวิชาจรณะสัมปันโน อิติปิโสภควาสุขโต อิติปิโสภควาโลกวิทู อิติปิโสภควาอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ อิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานัง อิติปิโสภควาพุทโธ อิติปิโสภควาภควาติ เสร็จแล้วนะครับท่านใดจะไหว้พระราหูตามพิธีกรรมต่างๆทางโลกอินเทอร์เน็ตอันนี้เอาที่ท่านสะดวกใจเลยนะครับสุดท้ายปลายทางแล้วนะครับชาวราศีมีนสำรวจบ้านของท่านรถของท่านนะครับถ้าไฟไม่สว่างหลังบ้านให้ติดไฟใหม่ให้เรียบร้อยถ้าไฟขาดเปลี่ยนเลยนะครับรถยนต์ของท่านระวังไฟท้ายขาดไฟดวงใดก็แล้วแต่นะครับที่ขาดอยู่ด้านหลังมืดอยู่ด้านหลังนะครับขอให้เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับจากนี้ไปขอชาวราศีมีนโชคดีนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปในเรื่องของดาวดวงอื่นที่ย้ายมานะครับหรือว่าดาวดวงอื่นที่มากระทำผลกับดาวราหูในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ